สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครออสตินนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ที่สองแล้วก็ว่าได้ครับ หลังจากเรารีวิวครั้งล่าสุดไปใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูทุกซอกทุกมุมของเขานะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับทำอะไรมาเพิ่มบ้างครับ หลังจาก อี พี ที่ สิบหก นะครับ cap refine ทั้งตัวของเขานะครับ เห็นอย่างได้ชัดว่ามีการเพิ่มขึ้นนะครับผม จากบวกสองนะครับ อาวุธเป็นบวกเจ็ด ประดับนะครับ เฉลี่ยบวกสี่ สองชิ้นครับ talisman กับประดับหนึ่งข้างครับ อีกข้างหนึ่งเป็นบวกห้าครับ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันเป็นบวกสี่ ทั้งสามชิ้นครับ ส่วนออฟแมวในส่วนอาวุธนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปครับ เป็นออฟสเต็งสองแถวครับ ออฟ เอ ที เค หนึ่งแถวครับ ออฟพวกนี้จะเป็นออฟพอนเทล่านะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น talisman นะครับ จะเป็นเซตเจาะเกราะครับผมของเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็เมื่อเลือดน้อยก็จะตีแรงขึ้นครับ อันนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นชุดที่ดีกับสำหรับทุกๆคนครับ เพราะว่าการที่เราจะเล่นคอนเทนต์ของ ro เราเข้าใจเลยครับว่าการ ro คือการ พี วี พี แล้วก็การล่า เอ็ม วี พี นะครับ การเล่นคอนเทนต์ เอ็ม วี พี ส่วนใหญ่ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆลาดขอลาดบอสได้นะครับ จะมีในส่วนของการได้เหรียญเพิ่มเติมครับ ในของ ro เวอร์ชันนี้นะครับ ในส่วนของออฟแมนนะครับ จะเป็นคีย์ทั้งหมด สาม แถวด้วยกันนะครับ ในส่วนของประดับชิ้นแรกคือประดับ P Defense Bypass ครับ ก็คือเจาะเกราะแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อ่า เป็น Refine บวกห้าครับผม แล้วก็ Enchantment นะครับ อยู่ที่ เลเวล สิบห้า ทั้ง สาม แถวเป็นของ Pontella ครับ ต่อมานะครับ คีนะครับ จะเป็นในส่วนของค่าคีเช่นกันครับ ค่าคีในส่วนของประดับนะครับ จะ Refine อยู่ที่ สี่ ครับ เจาะเกราะอยู่ที่ สาม แถวครับ เลเวล สิบห้า ของ Pontella เช่นกันครับ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันนะครับ เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับพอนเทล่าทั้ง สาม ชิ้นเลยนะครับ เป็นวิททั้ง สาม ชิ้นเลยนะครับ เลเวลเต็ม โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะรีวิวในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ หลังจากผมเคยพูดว่าการที่จะทำให้ตัวละครเก่งง่ายขึ้นนะครับ คือการอัปเกรดถูกต้องไหมครับ แต่แล้วมันก็มาถึงตรงที่เรียกว่าทางตันของ patch นี้เลยก็ว่าได้ครับ หนึ่งนะครับ เราไม่สามารถหาทรัพยากรได้มากขึ้นในกรณีที่ว่าเพื่อนๆไม่ได้เรียนส่วนของ skill สัตว์เลี้ยงเพื่อจัดส่งครับ กรณีที่ว่าเราจะสามารถอัปเกรดในส่วนของอุปกรณ์ได้ถูกต้องไหมครับ เราจะต้องหาทรัพยากรที่ไม่มีในส่วนของต้นไม้พรสวรรค์ครับ อย่างเช่นอัปเกรดใช้หินสีฟ้านะครับผม ชิ้นนี้นะครับจะได้จากการตกแมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนสามารถหาได้จากไหนบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจครับว่าหาได้จากไหนนะครับ เราไปส่วนของอ่าร้านสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ อันนี้เราจะไม่เรียนนะครับ เราจะให้ดูครับว่า skill หาได้จากไหนครับ ไอที่ตัวละครออสตินใส่อยู่จะเป็น skill ที่เรียนจากหนังสือนะครับ เราจะต้องเอ่อเรียน skill ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ เราจะต้องเรียน skill ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ย้ำครับว่าอย่างเดียวถ้าเกิดจะเอาโบนัสเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับจะสามารถส่งได้ครับ ต้นไม้พรสวรรค์นะครับ ตอนนี้เป็นสายแร่นะครับผม เห็นเขาบอกว่าไม่ work ครับ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนสายครับ อาจจะกลับไปในส่วนของสายหญ้าครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตกปลานะครับ ตกปลาในส่วนนี้นะครับ จะไม่มีในส่วนของแมงกะพรุนเห็นไหมครับ จึงทำในเรื่องของอัปเกรดได้ยากมากขึ้นครับ พอทำได้ยากมากขึ้นเนี่ย การส่ง การส่งสัตว์เลี้ยงออกไปนะครับ มันจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่ามันจะได้ทรัพยากรกลับมาไม่เยอะครับ เลยทำให้การอัปเกรดของตัวละครอาจจะต้องหยุดชะงักลง แล้วไปทำในส่วนของตรงอื่นแทนนะครับ หรือเราอาจจะต้องรออัปเดต patch มาก่อนครับว่าเลเวลต้นไม้พรสวรรค์จะมี skill มาเสริมเพิ่มไหม ถ้าเกิดไม่มีมาเสริมเพิ่ม อาจจะต้องเรียน skill ในส่วนตรงด้านนี้ แล้วมาอดทนทำนะครับ ส่วนใน patch นี้นะครับ แนะนำเลยครับ สายที่คุ้มค่ากับเพื่อนๆสุดๆ คือเก็บสะสมครับ อี พี ที่เราอธิบายไปในหลายๆ อี พี เก็บสะสมคือสิ่งที่ดีที่สุดใน อี พี นี้นี้ครับ อี พี นี้นี้เลยนะ ไม่ใช่นั้นๆครับ อี พี นี้นี้ครับผม ฟังไม่ผิดครับ <laughs> โอเค ต่อมานะครับ เราจะดูในส่วนของการ์ดครับ อืม ก็เป็นการ์ดที่เพื่อนๆสามารถหาได้ทั่วไปครับ ฟอร่าห้าดาวนะครับ ถ้าให้ถูกลงคือการบิดสี่ดาวมาสองใบ โดยการใช้เพชรฟ้า แล้วก็นำอัพดาวเพิ่มขึ้นไปครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ห้าดาวเลย เพื่อนๆสามารถบิดได้ครับ เพราะว่าในอนาคตหรือ patch ที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้ จะสามารถลงขายตัวห้าดาวได้ครับ หรือหลายๆคนที่ขึ้น bug ภาษาจีนครับ มันมีเหตุผลอยู่ครับว่าทำไมถึงขึ้น bug ภาษาจีน มันจะขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับอืม เหมือนจะยังไม่ได้เอาเลเวลออกครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้สักครู่หนึ่งนะครับอ่ะ ขึ้นเป็นภาษาจีนแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณต้องรออัปเดต patch ก่อนครับ มันจะสามารถลงขายได้อย่างถูกต้องครับ อาจจะเพราะว่าเอ่อเกี่ยวกับคอมพาร์ตหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็ยังมีคนขายลงขายปกติถูกต้องไหมครับ อาจจะเพราะว่าอันเนี้ยมีการอัพคอมพาร์ตไปแล้วครับ หรือการอัพขอพรใช่ไหมเขาเรียกว่าขอพรไหมนะครับ อ่าอวยพรนะครับอวยพรไปแล้วนะครับ อาจจะเกิดบั๊กได้ ตอนนี้ต้องรอการแก้ไขจากทาง dev นะครับ ต่อมาครับ เราจะดูกันในส่วนของเรื่อง skill ครับ เอ่อ skill skill หน้านี้จะเป็น skill สายยิงธรรมดาครับผมมีปล่อยนกปกติเหมือนใน อี พี ก่อนที่เราเคยรีวิวครับว่าการทำ skill ที่ดีของสายผสมคืออะไรครับ คือการที่เราสามารถปล่อยนกออกไปได้ และสามารถต่อ เอ เอส พี ดี ได้ อ่าไม่ขาดช่วงมากแล้วกันครับ เพราะว่า cooldown ที่เขาทำไว้มันไม่ มันไม่พอดีหรือเปล่าครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม สิบห้าลบเจ็ดจุดสาม จะเท่ากับเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด ถูกต้องไหมครับ บวกกับอีก สาม เป็น สิบจุดสาม ครับ แล้วในส่วนของ skill มีผลอยู่ แปด วิครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะติด cooldown อยู่ประมาณ สอง วิหน่อยๆครับ เพื่อนๆอาจจะยิงช้าลงไปในช่วง สอง วิหน่อยๆแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายนี้ครับหนึ่งเลยครับ มันจะประหยัดในส่วนของค่า เอส พี ได้ครับ คนที่ไม่ได้มีงบเยอะหรือไม่ได้มีเพชรแดงเยอะในการเติม เอส พี ตลอดสำหรับสาย skill การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการประหยัดในช่วงอย่างหนึ่งนะครับ แต่ในกรณีที่ว่าเพื่อนๆเล่นในส่วนของ เค วี เอ็ม หรือ คอนเทนต์ที่จะต้องใช้ skill หรือ damage ในการรีดอาจจะโยกมาเล่นเป็นสาย skill ได้ครับ และมาดูในส่วนของ skill ข้างบนครับ เหมือนจะเป็นเหมือนเดิมทั้งหมดครับ ก็คือมี double ครับผม แล้วก็ Arrow Shower สิบ ครับ แล้วก็ skill ลูกธนูธาตุนะครับ อัพไฟ สิบ อัพดินกับน้ำอย่างละ ห้า ครับ อัพลม หนึ่ง นะครับผม แล้วก็อัพ stun ไว้อีก หนึ่ง ครับ ต่อมาข้างล่างนะครับ จะเป็น buff ครับผมจิตสมาธิ level max นะครับ ตามด้วย Falcon Falconry Mastery level แปด ครับ แล้วก็มีปานกเลเวลสิบครับ มี Steel Pole อยู่หนึ่งครับ แล้วก็มีเอ่อ Focus Shot level max ครับ ส่วน skill ตีเผ่าครับ ตีเป็นอันนี้เป็นพืชปะเป็นพืชเป็นแมลงเป็นปลานะครับ แรงขึ้นนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสาม point ด้วยกันครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสายผสมนะครับ อ่าส่วนธนูนะครับ ขอรีวิวนิดนึง ธนู chain หรือ orb chain นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็น orb ที่ค่อนข้างมี Impact ในเวอร์ชันนี้มาก ๆ ครับ skill chain เป็น skill ทำมาหากินที่ดีมากหนึ่งเลยครับ คือใช้งานดีสำหรับคนที่เป็นสายตีเร็ว หรือเป็นสายที่ไม่มี skill หมู่ในการช่วยเคลียร์มอน หรือการทำ damage มันดีมากครับ เพราะว่าสามารถเคลียร์มอนที่เป็นแบบหมู่ได้ในกรณีที่ว่ามันเกิดหลายตัว แล้วก็ทำ damage กับบอสตัวเดียวสี่ฮิตได้ ซึ่งเราจะไป test ให้กับเพื่อนๆดูกันครับในคลิปนี้ เราจะ test ในส่วนของการตีมอนขนาดกลางก็ดีถูกต้องไหมครับ ขนาดกลางนะ เพราะว่าเราคุยกับเพื่อนๆเสมอครับว่า เราควรสู้กับมอนระดับกลางครับ เพราะว่าเราเป็นนักธนูถูกต้องไหมครับ เราอธิบายตลอดครับว่านักธนูนะครับจะตีในส่วนของขนาดใหญ่นะครับ เบาลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่สิครับ ต้องบอกว่าตีขนาดใหญ่เข้าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หายไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ การแก้ตรงจุดนี้คือการมีการ์ดเดย์ครับ อ่ะ ต่อไปครับ ลงดันให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นสายผสมที่มีทัน skill หมู่ผสมมานะครับ พอเรา test ทั้งสองครั้งจบเราจะจบในส่วนของการรีวิวนะครับ แล้วก็อาจจะคุยในส่วนของ skill เพิ่มเติมที่เพื่อนๆอาจจะต้องควรรู้กันครับ โอเคครับ อันนี้เจอขนาดกลางครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ เพราะว่ามอนส่วนใหญ่เป็นประเภทธาตุไฟนะครับ และเมื่อกี้เราใช้ธนูไฟในการเล่นถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวดูเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ chain เข้าไปดอกเท่าไหร่ครับ แรงมากๆครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ อาจจะดูไม่ทันนะครับ อย่างละสองรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นธนูน้ำก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตัวละครเอ่อไม่ใช่สิ monster ส่วนใหญ่เป็นธาตุไฟแล้วเราใช้ธาตุไฟไปชนมันมันเลยเบานะครับ โอเค เดี๋ยวดู damage นะครับ มันจะมี damage แปลกๆขึ้นมาสี่ฮิตนะครับ ดูเลือดบอสนะ ปืด เห็นไหมครับ เมื่อกี้สองแสนนะครับผมจำนวนสี่ฮิตครับ เป็นแปดแสน damage นะครับ สำหรับ skill chain นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดตัวละครของเพื่อนๆเป็นสายตีใกล้หรือสายที่ไม่มี skill หมู่ล่ะนะครับ โอเค ของ chain จะสามารถใช้กับเพื่อนๆได้ไหมใช่ครับอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูครับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี skill หมู่ และมีในส่วนของอาวุธที่มีความสามารถ Chain Lightning นะครับ จะมีประโยชน์แค่ไหนครับ เราจะเริ่มโดยการ เหมือนเดิมครับ ใช้ธนูธาตุน้ำครับ เพราะว่ามอนส่วนใหญ่เป็นประเภทธาตุไฟนะครับ เมื่อกี้ chain ตายไปหมดแล้วนะครับ ไวไหมครับ ไวแบบงงไปเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือการตีธรรมดาไปเรื่อยๆครับ เราจะเห็นครับว่าเดี๋ยวมันจะมี damage chain ขึ้นมานะครับ ดูเลือดนะ ปืดนะครับ เมื่อกี้ปืดไปแล้วนะ โอเค เรียบร้อยครับ จบช้าหน่อย แต่ skill chain ดีมากๆครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆควรที่จะรู้นะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ จะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆได้รับประโยชน์กลับไปมากๆหนึ่งเลยครับ skill chain เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเขียนว่า ทำ damage เป็นความเสียหายธาตุลมถูกต้องไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนความเสียหายธาตุตรงนี้ได้ครับ เช่นสมมุติว่าเพื่อนๆไปตีในส่วนของ มิสเทส มิสเทสที่เป็นบอสธาตุลมถูกต้องไหมครับ บอสธาตุลม ใช่ครับ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าธาตุลมตีธาตุลมมันจะเบาลงนะครับ อ่ะผมขึ้นกราฟไปดูตรงนี้นะครับ ธาตุลมตีธาตุลมจะเบาลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ แต่ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยงธาตุดินนะครับ ย้ำครับว่าสัตว์เลี้ยงธาตุดินที่มี skill เคลือบธาตุนะครับ เพื่อนๆจะเคลือบ skill ทุกอย่างของตัวละครของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆจะใช้โคโบไฟโบหรือ skill อะไรที่ไม่ใช่ธาตุดินนะครับ อ่ะนึกออกไหมสัตว์เลี้ยงเราเคลือบปั๊บนะครับ ตัวละครของเพื่อนๆทุกอย่างจะเป็นธาตุดินหมด รวมถึง Chain Lightning ด้วยครับ ฟังไม่ผิดครับ รวมถึง Chain Lightning ด้วยครับ อันนี้ได้มีการ test เกิดขึ้นแล้วครับ เพราะเราได้ทำการ test ที่มิด test ในวันนี้นะครับ โดยการที่เราใช้ Blacksmith นะครับ เคลือบธาตุนี้ครับ เอ่อไร้ธาตุนะครับ ถูกต้องไหมไร้ธาตุคืออันไหนคืออันนี้นะครับ คืออันนี้ใช่ไหมไร้ธาตุเคลือบไร้ธาตุเสร็จแล้วไปตี ไปตีธาตุลม damage เป็นหนึ่งร้อยครับ แทนที่จะเป็นห้าสิบโอเคนะครับ ในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดของตัวละครออสตินก็มีประมาณนี้ครับ งบในการเติมก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีการเติมเพิ่มแต่อย่างใด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็อาจจะมีในส่วนของการ drop ของมาบ้างเป็นปกตินะครับ แล้วก็มีการสิ่งหนึ่งเลยครับที่เพื่อนๆควรที่จะเข้าใจคือ เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเกมในหลาย ๆ อย่างบางทีเราทำค่านู้นค่านี้สูงเกินไป มันไม่ได้ทำให้ตัวละครของเพื่อนๆเก่งมากขึ้นครับ มันอาจจะทำให้ตัวละครของเพื่อนๆแปลก ๆ ไป หรืออาจจะไม่ดีขึ้นอย่างเท่าที่ควรในวันนี้ก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าครับ จะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม